Here comes fortune. Let's make everyone happy. Here comes fortune.
เพื่อนตาไปไหนเพื่อน
I will.
สวย
My coin.
มาเอาแล้ว เอาแล้ว
I don't like you.
เอา แล้ว
<laughs> Okay.
บ้า
Come and play with fortune.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
That ability is not. You made me put snot all over my coin. I will. I don't like you. Let's see. Have a good luck coin. It's kinda clean.
แน่
Okay.
จะทำ อะไรกันแน่นะ
Come and play with fortune.
ฮะ สวัสดีทักทายหน่อยทีนึง เอานะ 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 โอ้ย
Here comes fortune.
โอ้ยโอ้ย
You really should run.
โอ้ยโอ้ย ตีตูดค่อย ตีตูดค่อย เอ้ย สวยดิไม่ต้องตีตูดแล้วตีหน้าเลย
That ability
เออ
ready.
เออ
เอ๊ะดีมากเด็กๆใจโอ้มากเลยอ่ะ
Coming on.
โหดเกิน
Everyone happy.
อีกแล้ว ใส่ตู้ ยิงใส่ตู้ ยิงใส่ตู้มา ใส่ตู้มา เออ ใส่ตู้มายิง เออ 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 อื้อหือ เกี่ยว ฆ่ามัน อย่า สวยครับ
Gee.
จะได้ Helm of the Black Legion แล้วอ่ะ
You made me put snot
พี่ป้อม ไม่สนใจ ใครจะทำอะไรกัน ผมไม่สน ผมไม่สนใจ
Oh, sorry.
โดนใส่ผม เออ โดนใส่ผมเลย เออ โดนใส่ผมเลย
I don't like you.
<laughs>
I will.
What very what yo very what
Here comes fortune.
very very what very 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 what
I will.
อ่ะดิผมจะตีว่าอ่ะใครจะทำไมอ่ะ
Coin.
ใครจะทำไมอ่ะเอาดิ เอาดิตีผมสิ ตีผมสิ เอ้ย กันผมสิ เออ ผมคันคันอ่ะ คันคันอ่ะดับ โอ้โอ้โอ้ คันคันอ่ะเนอะเออ เออพ่อแม่พี่น้อง เออ
Here comes fortune.
เออ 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 หาเสียงผ่านดิ
Sorry. Let's make everyone happy.
โอ้ เออ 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 ตีเออ เออ
Fortune.
มันเอาแล้ว มันเอาผมแล้ว มันเอาผมแล้ว
I will.
โอ้ โอ้ มันเอาผมใหญ่เลย โอ้ โอ้ โอ้
Let's make everyone
โอ้ my goodness
Here comes
เอ้าโดนโดนตายซะเนาะ
I will. Oh, you got a tissue? Cut.
เอาแล้วเอาผมแล้วหลบซ้ายหลบขวาซิกแซก
Okay.
แน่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 
I will. Let's make everyone happy.
พี่เด พี่เด พี่เดไม่ ไม่โอ้ยมันปิดทางมัน
I will.
ปิดทาง Don't have a way bro อ่ะนะ
Killtacular! That ability is
สวัสดี
not ready. You made me put snot all over my coin.
สวัสดี
You really should run.
<laughs>
I will.
โอ้ยโอ้ยไม่ถึง เออไอคอกไอแคกออฟเดอะกอนเน็ตเมื่อไหร่จะมาเอ้ยไม่ใช่ ไอ โอ้ยเพื่อนใส่ ในป้อมเลยเลย เอาดิ เอาดิ เอาดิอ่าเอาดิเอาดิเอาดิ
เด็กๆไปน้อง
ตีผมเออ โอ้เพื่อนโดน
เด็กๆไปน้อง
เพื่อนโดนแต่มานาวผมไม่มีแล้วเพื่อนเอ้ย
ลืมไปเลย
เออสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฮันน่ะอาน่าหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
You made me put snot all over my toy.
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย
Come and play with Fortune.
มาแล้ว Icon of the Icon I Cat
Good year. Happy
Icon of the Icon I Cat มาแล้ว
Here comes
มีมานาใช้หน่อยหนึ่งละ
I will.
Icon of the Icon I Cat เอามันซัดมันซัดมันเลยเออ ตายไหมน่ะโอ้สวยด้วยโดนคีปาฆ่าแล้ว เดี๋ยวจะโดนคีปาฆ่าอะไรเงี้ยแล้วนี่ไงมาผมกดถอนแล้วตันผม ทำผม ทำผมเลย
Come and play with Fortune.
ทำผมเลย ทำทำผมเลย ผมพร้อมจะโดนสกรรมแล้วทำผม ทำผม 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 ผมจะกลับบ้าน อย่าเปิดทางเอ้ยอย่าปิดทางผม โอ้ ผมจะกลับบ้านนะ ขอรีเจนได้ปะน่าจะเก็บไปแล้วมั้งเพื่อนใช้ไปแล้ว รีเจน
You really should run.
แฮปปี้
<laughs> Okay.
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วว่ะ ถอยก่อนเพื่อนเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนไม่ใช่ปลานะเพื่อนจะสดขนาดนี้นะ โอเคอุ้ยเพื่อนโดนแล้วชิปละ ไม่
จิ้มขนาดนี้นี่มันคนหรือ่ขี้กันวะ
ไม ไม่ฟินตายอีกแล้วเจ็บตัวแล้วฟิน ฟินโง่โง่ ไม่ ไม่นะ
พังพังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว
ร้อยล้าน
ไหวเหรอแน่ใจนะ
จังหวะมันเหมาะเหม่งเหลือเกินวะ จังหวะมันเหมาะเหม่งเหลือเกินแล้วพี่น้อง
No, have good year. A happy new year.
เพื่อนโดนแล้ว
Put snot all over my
เพื่อนโดนแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก ถ้าทางจะไม่ดีแล้ว
ท่าทางจะไม่ดีแล้วใช่ใช่ท่าทางจะไม่ดีแล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีหลังฉันตีเลยตีหลังฉันเลย ตีหลังกูเออนั่นแหละโอ้ยโดนแข็งรีบแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โห ไม่ทันอ่ะ หอมแดงกระเทียมมาอีกแล้ว หอมแดงกระเทียมเนาะ
Let's make everyone happy.
Everyone happy.
Never changes.
I will. You made me put snot all over my toys.
I should have my own battle theme. Killtacular!
I don't like you.
เฮ้ยไม่โดน ไม่ถึงอ้าว
That sneeze coming on.
จิตสะท้อนฉันอย่างนั้นเลย
สองปี
โทษทีนะ
I will.
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
Coming on.
แต่แล้ว
That ability is
แต่แล้ว
not ready.
ตีหลังฉันอ้าวเพื่อนไม่ใส่เพื่อนไม่สนใจฉันเลยเอ้าสวยสิ ตุยไหม ตุยไหม ตุยไหม
ตามเพิ่งลืมไปเอง
ทำเครื่องเละไปเลย
กูนึกว่าเจ๋ง
I will.
จำตรงนี้ได้ไหมตรงที่เราแพ้ไฟกันอะ
Okay.
ไม่
Oh, you got a tissue?
มาทุกคนผมจะกดบาเรียโอ้โหคลิปน้อยเลยเกิน
You made me put snot all over my toys.
คลิกฉันโอ้ยเจ็บ คลิกฉันโอ้ยเจ็บ
Let's make everyone happy.
อ๋อเพื่อนกดบาเรียให้แล้วสินะ โอ้ย โอ้ย
Coming on.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหที่เดิม ภาพความจำ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงนาฬิกา
ป้อมลีเจียงเดี่ยงเลี้ยว
ป้อมลิเจียง แล้วโอ้ยไม่โดนไม่โดนตันเพราะว่า มี บี เค บี ยังไงล่ะ
ชิกไหพังกระหมกแล้ว
เรามากดดัสนะเพื่อน เฮ้ย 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 จุกส์มาสเตอร์ เวรกรรม เรียบร้อย จุกมาสเตอร์ไม่ได้พ่นเลย มันเอาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถอยก่อนเพื่อน ตีฟรีนะเพื่อน
Vengeance is mine.
มาแล้ว I'm coming bro นี่ไง
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปไอ้น้อง
Make everyone happy. That ability is not ready.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
สวยเพื่อนตีป้อมเลยเพื่อน
Snot all over my coin. You will have good
ใครเกิดอ่ะ ไม่ได้
Let's make everyone happy. I will. Nose is runny. Oh, sorry. That ability
ตีผม ตีผม ตีข้างหลังผมสิโอ้ยโดนสตัน แตก
Everyone happy.
Everyone happy. เฮ้ยได้
Coming on.
You even live?
You
Come and play with fortune.
กำแล้ว เวน
Serial killer.
I
เวนก็มีครับคือการไม่จองเวรอ้าว
will.
สวยดิ
You made me put snot all over my coin.
เดี่ยงเลี้ยว พังพังพังชิกไหพังกระหมกแล้ว
Ready.
นาย ป้องกัน การโจมตีของฉันไม่ได้หรอกนะอุ้ยเวรกรรมแล้วแครี่ฉันโดน
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตีหลัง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 ตีด้วยตีด้วยตีหลังตีหลัง ตีหลัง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  ตีหลัง
A gruesome twosome.
เกือบตาย อะไรนี่อ่ะ You are mine. เฮ้ย โอเคอ้าวฉันกดนูให้แล้วนะเพื่อน ทำดี
I don't like you.
เออทำดี ไล่เลยครับ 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 ไล่เลยครับ
Here comes fortune.
โอ้ยไม่ตุย
Made me put
ผมจะตุยแทนแล้วตอนนี้วาร์ปกลับบ้าน ลาก่อนทุกคน อย่าเห็นฉัน
เด็กๆไปน้อง
อ้าอาเฮืออาเฮือ
I will.
Hit me bro. Yeah, hit me, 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 bro.
ป้อมดีเจ๊งเสียเดียว
Coming on soon.
Hit me bro.
ตับตึงลืมไปเลย
Hit me.
วด เข้าไป
แล้วคอนเก็บไว้ใช้ดีกว่า
I will. Come and play with fortune.
ตีโอ้โหมันจะมีการป้อมอีกอะ
You will have
ตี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  ตี
You made me put snot all over my toy.
ตี ตี Hit me bro.
It's super effective.
Hit me bro. โอ้
Come and play with fortune.
โอ้ชิปชิปแล้ว ชิปแล้ว
Here comes fortune.
โอ้โอ้โอ้
I will.
โอ้
Let's make everyone happy.
โอ้ย
Nose is running. Oh, sorry.
เจ็บแสบเลย bro.
<laughs> Okay.
Hit me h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 it me โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิปละเวียนละเอาดิเอาดิโอ้โห double เสกโอ้โห double เสก my god โดนเสกอีกแล้วยิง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 ซิมเออได้เวลาของนายแล้วเพื่อน
ดีมากเด็กๆที่ทำให้ถูกใจกูมากเลยอ่ะ
Happy.
โอ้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 
Okay.
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันกั้นนานจังเลย
I don't like you.
กั้นนานจัง
Play with fortune.
เอาสิมา
Was fornicate.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นกรรมแล้วเข้าไม่ได้ ใครที่ไป ขาดทั้งสามเลยอยู่ อุ้ย เพื่อนโดนแล้ว
I don't like you.
นี่เอาด้วย โอ้โหตันไม่พอยังจะมาเสกกันอีกเหรอ
This.
ตีตีก้นฉัน hit me
เด็กๆไปน้อง
Will.
hit my brother hit me my brother bro
Here comes
โอ้ย โอ้ย ไม่รอดหรอก โอ้โห โอ้โห
Everyone happy. The Reckoning.
เอื้อ สู้ เฮ้ยไม่ได้ของอีกแล้ว ได้ไหมนะมันกลับมากันแล้วมั้ง แปะ แปะ เฮ้ย เอาว่า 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 ซี่หอยนี่ซี่หอยพังโง่อุ้ย ตีแรงจังวะ เวรกรรมแล้ว ตีแรงลูกบอกว่า
ดีมากเด็กๆ
เวรกรรมแล้ว เฮ้ย สวย
I burn meat.
กดอีกแล้ว
Here comes
พี่เดเอาไงพี่เดสวยดี
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไปไหน ไปไหน เอ้า
Not all over my coin.
นี่ ใช่ปะ ไปไหน ไปไหน ไปไหน
He's coming on.
ไปไหนเพื่อน ว่าถ้าตรงนี้ดิ
Cut
เอาดิ ดีเพื่อน ดีเพื่อน มาดีเพื่อน มาดีเพื่อน เอาเลย เอาเลยอะ เอาดิ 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 เอาดิ
ตามเพิ่งลืมไปเลย
ตามเพื่อนเลี้ยวเลยเลยอ่ะ เองน่าทรงซึ่งได้บอกเอาไว้อ่ะ
Okay. Here comes fortune.
มาสี่สิบเก้านาทีแล้วนะโบร
Good year. Happy New Year.
เอ้า ฟินฟินก็จะเกินแล้วนะ จะทำอะไรก็รีบทำ
กองไปขี้
Here comes fortune.
ไม่ได้ป้อมแล้ว โอ้น้ำตาจะไหล เออ ไปเพื่อน go go let's go let's go bro โอ้โห ตึงปรีตึงปร้าเลยอ่ะ เออ อุ้ย พีเดฟรีว่ะ มันบายนะเพื่อนระวัง
Okay.
อันแน่ I know you bro yeah ฮ่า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 
I will.
เอาอะไรออก E อ่ะ เอาอะไรออก E อ่ะ คือเอาอะไรออก E อ่ะ มันฟูแล้วมั้งเนี่ย ใช่ปะ
Everyone happy.
ทำใครเนี่ย
Have a good luck coin.
ไม่มีโบแล้ววะ
It, it's kinda clean.
ไม่มีว่ะ ออกซ้ายทำไม
Ka-ching.
ยิงตันไงยิงสู้พีเด ที่ดีสุด
Okay.
เข้าปะทะตรงนี้
เหลือใคร
Ka-ching.
เหลือ
Fortune. Feel that sneeze coming on.
มันจะเอาเราอีกไหมเนี่ย
Come and play with fortune.
โอ้ยเตะเราอีกแล้วเฮ้ยมันเปิดเราแล้วเพื่อนตอนนี้ต่างจากคนที่ช่วยเราอยู่นี่แหละ สวยเออ มันไม่ได้ผลหรอก มาดิ I'm I will be back bro. I will be back. I I will be back bro. I will be back bro.
เด็กๆไอ้น้อง
อือ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
I will be back. อ่า เดี๋ยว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 ไม่เสียสละชัยชนะบอกเกอร์เด้อพี่น้องเด้อ It's me. Oh, thank you, my friend. มันคือฉัน มันคือฉันเอง โอ้โห เกมนี้ก็จบไปที่กี่นาทีนะเมื่อกี้เนี่ยห้าสิบนาทีหรือวะ ที่บอกว่า มันจำไม่ได้ สุดยอดไปเลยลวกเพี้ย